รียกว่าเบาๆนะเบาเบาวางเบาเบา อย่างสบายสบาย สบายสบายก็ทำใจให้มันหลวมหลวม เหมือนใส่เสื้อผ้าหลวมหลวมทำให้ร่างกายสบายใจของเราก็ไปหยุดนิ่งอย่างเบาเบาหลวมหลวม อย่างนี้ก็เรียกว่าสบาย สบายก็ให้สังเกตดูปฏิกิริยาที่ร่างกาย ถ้าปวดหัวมึนศีรษะ คือถ้ารู้สึกตึงไม่ถึงกับมึน นั่นก็เรียกว่าไม่สบาย ถ้าหากว่า เริ่มมึนจากตึงมามึนไอ้นั่นเริ่มลำบากแล้ว จากมึนมาปวดหัวเกร็งหมดทั้งเนื้อทั้งตัว นั่นทุกข์ทรมาน ไม่ถูกนะจ๊ะ แต่ถ้าหากเรากำหนดแล้วนิ่งเบา สบาย จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าไม่เห็นอะไรก็ได้ อยากจะอยู่กับอารมณ์นี้นานๆ จะนานทั้งกี่กับกี่กันก็ตามก็อยู่ได้ โดย ไม่คิดเรื่องอะไรมีความพึงพอใจ กับความรู้สึกชนิดนี้ นะจ๊ะอย่างนี้เรียกว่าสบาย สบาย เนี่ยทำใจให้สบายสบายหยุดนิ่งเบาๆ ถ้าหากว่าทำอย่างนี้แล้วมันยังไปคิดเรื่องอื่นอีกเพราะความคุ้นเคย ก็ภาวนาสัมมาอรหังควบไปด้วย บทภาวนาสัมมาอรหังนี่ศักดิ์สิทธิ์จริง เขาประสบความสำเร็จมาในชีวิตในทางโลกเพราะสัมมาอรหังนี่เยอะทีเดียวนะ แค่สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปเนี่ย ประสบความสำเร็จมาเยอะแล้ว แต่ที่นี้เราจะเอามาประสบความสำเร็จในทางธรรม แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง มีเคล็ดลับเหมือนกันมีเทคนิคในการภาวนา จะต้องภาวนาอย่างสบายคล้ายกับเราร้องเพลงในใจอย่างนั้น เหมือนเป็น สำนึกลึกๆที่เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลาง ของเพชรลูก ดังออกมาจากจุดกึ่งกลาง ถ้าจำง่ายๆก็ดังออกมาจากในท้องแทนที่ดัง ในสมอง ก็ให้ดังในท้องสัมมาอรหัง สัมมาอรหังไปเรื่อยนะ หรือคล้ายเสียงดังออกมาจากในโอ่งในตุ่มน้ำอย่างนั้นเหมือนตัวเราเป็นโอ่งเป็นตุ่ม ดังออกมา สัมมาอรหัง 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 ภาวนาไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ภาวนาก็นึกถึงบริกรรมนิมิตอย่างสบายๆแล้วก็ทำใจเย็นๆทำใจเย็นๆภาวนาไปด้วยความเพลินด้วยความสุข ด้วยความมีปีติ ที่ว่าเราได้ มาทำความดี มาระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงความบริสุทธิ์ โดยเอาเพชรโลกเป็นจุดเริ่มต้น ในการเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ให้มีปีติมีสุขอย่างนี้ทีเดียวนะให้มีความภาคภูมิใจเนี่ย สัมมาอรหังไปเรื่อยเลย นี่เป็นความดีที่สำคัญ เป็นหนทางไปสู่มรรคผลนิพพานทีเดียว ไม่ใช่เป็นความดีเล็กๆน้อยๆเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าการให้สิ่งใดๆทั้งมวลทีเดียว เพราะว่าเมื่อเราภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆใจสบายไม่คิดไปเรื่องอะไรเลยเนี่ยสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ตรึกแต่เห็น กับเพชรลูกใสๆบริสุทธิ์ นึกถึงแต่เพชรที่ใส บริสุทธิ์ อย่างนุ่มละเอียดอ่อนละมุนละไมไปเรื่อยๆในไม่ช้าคำภาวนาสัมมาอรหังนั้น จะเลือนหายไปเอง คล้ายๆกับ เราลืมภาวนาไปมันจะเลือนหายไปเหมือนลืมภาวนา สัมมาอรหังก็จะเข้าไปกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดวงใสๆจะเหลือจุดใสๆสว่างกับใจที่หยุดนิ่งอย่างเดียว ก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆถ้าหากว่าใจเราเย็นพอนะจ๊ะ ถ้าใจเราเย็นพอ ไปเรื่อยๆอย่างสบายๆไม่ช้าจะเกิด สิ่งอัศจรรย์ขึ้นมา เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติ เราจะค้นพบว่า เมื่อใจหยุดแล้วความสุขชนิดหนึ่งเกิดขึ้น ที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอ อย่างเทียบกันไม่ได้ทีเดียว แล้วเราก็จะค้นพบว่าความไม่คิด ให้ความสุขที่มีปริมาณมากกว่าความคิดที่ฟุ้งซ่าน หรือคิดเรื่องอื่นที่ไม่ได้เรื่องแม้จะเป็นเรื่องเดียวก็ตาม เราจะค้นพบตรงนี้เนี่ย เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะจ๊ะ และในขณะที่ความสุขแผ่ซ่านจากจุดกลางกลางฐานที่7จุดกึ่งกลางฐานที่7แผ่จากนั้นขยายไปทั่วสารพางกาย ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราไม่ได้สัมผัสความสุข คือยิ่งมีความสุข ในภาวะอันแสนสุขนั้นจะมีปรากฏการณ์สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาตรงนั้นเลย เหมือนผุดเกิดขึ้นมาตรงกลางคล้ายกับส่งมาจากนิพพานทีเดียว เกิดขึ้นมาในกลางนี้ จะเป็นดวงใสทีเดียวนะจ๊ะ ในภาวะอันแสนสุขตรงนั้น จะมีปรากฏการณ์ใหม่เกิดขึ้น เป็นจุดสว่างทีเดียว ตอนแรกเรานึกเป็นใสใช่ไหมจ๊ะตอนนี้เป็นจุดสว่างเกิดขึ้นมา คล้ายกับเราลืมตา เปล่ามองดูดวงดาวบนท้องฟ้า จะเป็นจุดเล็กๆใส บริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้นมา ความสุขนี่มาพร้อมกับความผาสุกลื่นลม ความสดชื่นความมีชีวิตชีวา อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน เราจะมีความรู้สึกใจเรานี่เกลี้ยงเกลา จากสิ่งที่เป็นมลทินของใจทั้งหมดเลย รู้สึกสะอาดที่เราสัมผัสได้ รู้สึกบริสุทธิ์ ที่เราสัมผัสได้ เป็นความสุขที่มากับความบริสุทธิ์ และก็เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่เรายอมรับว่านี่คือความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ที่เรา บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีชีวิตมาเป็นมนุษย์นี่ แต่เดิมนั้นน่ะเราจะทำอะไรกันแล้วแต่เนี่ยเราก็คิดว่าใจเราบริสุทธิ์แล้วเนี่ย หรือพูดอย่างบริสุทธิ์แล้วทำอย่างบริสุทธิ์แล้วเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอ ไม่ไปคิดไปเบียดเบียนใคร เพราะฉะนั้น ชีวิตแค่นี้ก็เพียงพอไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว แต่ปรากฏพอมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ใช่ สิ่งที่เราคิดตอนนู้นกับประสบการณ์ในตอนนี้ มันแตกต่างกันอย่างกับฟ้าดินทีเดียว เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่เรายอมรับว่านี่คือความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็บังเกิดขึ้นในตอนนี้แหละ สัมมาทิฏฐิก็เกิดขึ้น เริ่มมีความเชื่อ เรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า และจะเริ่มเชื่อว่าผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า ได้บรรลุมรรคผลนิพพานนั้นมีจริง เพราะเราแค่เห็นจุดสว่างใสๆยังเกิดความรู้สึกชนิดนี้เลย ตรงนี้แหละจะเป็นกำลังใจ ที่จะทำให้อยากนั่งต่อไปแล้ว แล้วก็จะเกิดความกระหาย อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้น พอถึงตอนนี้ใจก็จะหยุดนิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พอถูกส่วนดวงจุดสว่างก็ขยายเป็นดวง ใสบริสุทธิ์ กลมรอบตัว โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ทีเดียวไข่ไก่ปลากลางๆไข่ขนาดกลางๆ ฟองไข่แดงกลมใส บริสุทธิ์ นี่แหละคือธรรมเบื้องต้น ดวงธรรมเบื้องต้นหรือความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่ท่านเรียกว่าปฐมมรรค ปฐมมรรค คือหนทางแห่งความบริสุทธิ์ ของพระอริยเจ้าเบื้องต้น เป็นความบริสุทธิ์ที่สว่างกลมรอบตัว กระทั่งเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่กลมๆอยู่ในโลกนั้นยังกลมไม่เท่ากับดวงธรรมที่เราเข้าถึงในขณะนี้เลย มันกลมมันใส บริสุทธิ์สว่างอยู่ภายใน ใจก็จะเริ่มมีปีติมีความเบิกบาน เป็นหนึ่ง ความสุขก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัว และก็ขยายกว้างออกไป จนกระทั่งรู้สึกว่าร่างกายของเรากลมกลืนไปกับบรรยากาศ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบรรยากาศ กับสรรพสิ่งทั้งมวล ที่กิ่งเกลี้ยง ที่บริสุทธิ์ใส ถ้าหากว่าเราใจยังหยุดอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆนะจ๊ะหยุดเข้าไปเรื่อยๆไม่ช้าดวงธรรมนั้นก็จะขยายกว้างออกไป ออกไปเองเลย ไม่ต้องไปนึกขยายให้มันโต จะขยายออกไปเองเลย เหมือนมีชีวิตทีเดียว หรือคล้ายๆกับจะต้อนรับให้เราเข้าไปสู่ข้างใน จะขยายกว้างออกไป ใสเกินใสทีเดียวไม่รู้จะใช้คำอะไร มาใช้กับคำ ความใสของดวงธรรมที่ขยายออกไป ยิ่งขยายออกไปเท่าไหร่ใจเราก็จะยิ่งขยาย อาการที่ใจขยายนั่นแหละเขาเรียกว่าความเบิกบาน เบิกบานเหมือนความบานของ ดอกไม้ ที่โผล่ดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำได้รับแสงอาทิตย์แล้ว เบ่งบานอย่างนั้นแต่นี่มันบานไม่มีขอบเขต ขยายกว้างออกไป เราก็จะเห็นดวงธรรมภายใน ผุดเกิดขึ้นมาเป็นชุดทีเดียว ใหม่ๆก็เห็นช้าก่อน
ไม่เร็ว เออไม่เร็วแต่เมื่อกี้ข่าว ไอ้นั่นแหละนะ